คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แน่ใจนะมันจะมาแถวเนี้ย
ใช่ มานั่นแล้วไง
กลัวเซตนั้นว่ะแสงไฟเยอะๆน่ะ
อันไหนวะ มองไม่เห็นเลย
นี่ไง
นี้ปากครับพี่เจ้า
อ๋อ
นี่
สองคันเหรอ มาละ เอาล่ะ
โอ้
พ่อค้ายา ทำให้แม่งรู้ดีว่า แก๊งรถซิ่ง กับพ่อค้ายาเนี่ย มันคนละหลีกกัน เตรียมตัว สตาร์ทเครื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มันลงทำไมวะน่ะ
มันยังไม่รู้มั้ง จอดไว้
ไอ้ที่บอกว่ามันขับรถแค่นี้มันยังไม่คาดเข็มขัดอ่ะ
ไหวไหมครับน่ะ
ที่มันขับรถเป็นปะวะน่ะ
มันส่งเป็นแต่ยาหรือเปล่าครับพี่เจ้า
เตรียมตัว มันเมายาแหละ ใครก็รู้
หรือถ้าไม่ใช่กระบะซิ่งแล้วขับไม่ได้
ถ้าพร้อมแล้ว รถซิ่ง เคลื่อนพล ไปรถซิ่งนำเลย ประกบหัวท้าย ประกบหัวท้ายชวลิต เช็คอย่าเพิ่งแซงใช่ไหม เส้นนี้คือเส้นทางเข้าเมืองใช่ไหมช่างเอก
ใช่
โอเค ช่างเอกว่าคันไหนเป็นคันของไอ้คูเปอร์
เด่นสุดน่าจะคันสีแดง
สวย ไอ้โพรอดไหมเนี่ย ค่อยๆตามไป ค่อยๆตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวพอจอดได้ระยะเดี๋ยวผมซันโวเอง ภาพแตกหรือภาพไม่แตกนะครับภาพคมมากเลยตอนนี้ ช่างเอ็กไอโพมายัง
เดี๋ยวติดต่อให้
โอ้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 ไล่ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆไล่ไป น่าจะเมายาแหละชี้มาจากนั่นแน่เลย ย้อนหลัง Facebook 2 วันให้หลังครับผม ค่อยๆไหลไป ตอนเนี้ยอย่างที่หนึ่งเลยให้รถซิ่งปิดหน้าขบวน ส่วนพวกเราตามท้าย ช่างเอกเราต้องยิงจากฝั่งซ้ายนะ ผมนั่งเบาะซ้าย ได้ยินผมใช่ไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
โอเคถนนใหญ่ละ ไอ้โพไปไหนวะเนี่ย เอ้า
เออไม่ได้เรื่องมานี่
งั้นผมเอาเลยแล้วกันนะ เช็คติดเลย ติดระเบิดได้ปะ สวย เรียบร้อยไป คันแดงคือจุดหมาย เจ๊ประกบคันสีดำ โอเคหลุดไปหนึ่ง
ไปท่าเรือไปท่าเรือไปท่าเรือ
ไปพี่ไป
ไปไหน ไปไหน ไปไหนเพื่อน
ไปพี่ไปเลยพี่
เช็คตามคันแดงไป ตามคันแดงไป เอาคันแดงเอาคันแดง เอ้ยคูเปอร์
มึงใครวะมึงตามกูทำไม
จอดดีกว่ามึงทำอะไรกูไว้
กูไม่จอด กูไม่จอด
ไม่จอดก็มาดิ
ไล่มาเนี่ยแน่จริงไล่มา
ผมยิงไม่ได้เช็คแบบปั๊มปั๊ม เว้ย ผมล่อแม่งเอง
ไอ้เหี้ยรอดไหมวะเนี่ย
คิดว่ามันรอดไหม เช็ค
เหลือไหมนะ
เช็คให้หน่อย
เข้าเช็คแป๊บ ลองครับ
สวัสดีครับ
โอ๊ย
นี่ไง
โอ๊ย
โอเค
โอ๊ย
ไม่เป็นไร ทุกคน
มึงตามกูมาทำไม
มึงทำอะไรกูไว้อะ
มึงใคร
มึงเดินไป
โอ๊ย
เดินไป
ไอ้เหี้ยอย่านะอย่านะ
เดินไปเพื่อนเดินไป
ทำอะไรลูกพี่เสียครับ
ไปมึงเข้าไป
ทุกคนรอตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูดูข้างหน้าให้
กูป้า
ได้ครับ
อะไร
เอาเจ็บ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 
โอ๊ย ไอ้
เดินไปเดินไปเดินไปเพื่อนเดินไปเดินไป
โอ๊ย มึงอย่าทำอะไรกูเลย
เดินไปเดินไปเดินไป
อย่าทำอะไรกูเลย
เดินไป กูไม่อยากทำอะไรมึงหรอกมึงเดินไปเถอะ
มึงใครเนี่ยบอกกูดิมึงเป็นใคร
กูชวลิตไงคนที่มึงบอกว่ากูบิดยามึงอ่ะ
เอาไอ้เช้า
เดินไป
มึงรู้ได้ไงกูอยู่นี่เนี่ย
กูรู้ทุกเรื่องแหละถ้ากูอยากรู้เดินไป
เออกูเดินอยู่กูเดินอยู่
ไวๆเพื่อนไวๆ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 เดิน
โอ๊ย โอ๊ย
กูสั่งให้มึงเดินไง เดินไปอย่าสำออยอย่าสำออย
กูเดินไม่ไหว
ลุก
โอ๊ย
ลุกขึ้นไม่ลุกกูยิงหัว
โอ๊ย
มึงอย่าสำออย
เอาโอเคโอเคโอเค
ลุกขึ้นเดินไป
โอ๊ย
แผนเยอะนะมึงเดินไปเดินไปเรื่อยๆ
โอ๊ย
มึงรู้ไหมว่ามึง
โอ๊ย
ทำอะไรเอาไว้
กูทำอะไร มึงบิดกูนี่ มึงก็ต้องเป็นไปตามนั้น
แล้วกูบอกแล้วไงว่ามึงบิดกูบิดมึงแค่30,000กูก็บอกว่ากูจะคืนยาให้มึงคืนเงินให้มึง แล้วมึง
กูไม่ต้องการแล้วไง
มึงไม่ต้องการดังนั้นกูก็ไม่ต้องการคำขอโทษจากมึงเพราะมึงทำลูกกูไง
มันก็สมควรแล้วไหมล่ะตอนนี้มึงทำตัวมึงเองมึงบิดกูเอง
เดินไป
โอ๊ย
เดินไปเพื่อนเดินไปเดินไปเดินไป
โอ๊ย
เดินไปเดินไป
มึงจะทำอะไรกู มึงอย่าทำอะไรกูเลยนะกูยังมีลูกเหมือนกัน
แล้วมึงรู้ไหมมึงมีลูกเหมือนกันลูกกูอยู่ไหน
กูจะไม่รู้เหรอกูปล่อยไปแล้วนี่ กูปล่อยลูกมึงไปแล้วมึงจะเอาอะไรจากกูอีก
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย มึงเดินไปดีกว่ามึงอย่ามาสำออยกูป้า กูขออย่างหนึ่งอย่าสำออย ใครเอามันขึ้นมาได้เอาขึ้นมาดิ
โอ๊ย
ว่าแล้ว กดนอนกดลุกกดขึ้น กดนั่งกดทุกอย่าง มึงรู้ไหมว่าตอนเนี้ยมึงบอกมึงมีลูกเหมือนกัน ลูกกูเนี่ยกำลังจะตาย ลูกกูนอนเป็นเจ้าชายนิทราเพราะใคร ทำไมมึงร้องดิ มานี่คานมา คานมาหากูนี่คานมาคานมา
อย่าทำอะไรกูเลยอย่าทำอะไรกูเลย กูปล่อยลูกมึงไปแล้วก็จบไปแล้วนี่
โอ้ มึงรู้ไหม มึงไม่ได้ปล่อยลูกกูกูมาช่วยลูกกู มึงบอกมึง
มันก็ออกไปแล้วนี่มันปลอดภัยไปแล้วนี่
ถูกต้อง โอเค เป็นไงคานสนุกไหม ตอนทำคนอื่นอะ
ไอ เจ็บตรง โอ๊ย
เอาล่ะ งั้นสิ่งที่กูจะให้มึงก็คือ
โอ๊ย
มึงลุกขึ้นมา
โอ๊ย กูเจ็บ
มึงลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมา
เจ็บใจเย็น
มึงลุกขึ้นมาให้กูยิง
ใจเย็น เออกูลุกแล้ว
หันหน้ามาหากูเนี่ย มึงฆ่า ลูกกูตอนนี้ลูกกูโดนมึงทำร้าย
กูไม่ได้ฆ่า
กูขอแค่อย่างเดียวนะ
อะไร
มึงบอกว่ามึงให้กูปล่อยมึงไปใช่ไหม
มึงปล่อยกูไปเถอะ กูจะจบทุกอย่างแล้วกูจะไม่มารังควานมึงอีก
โอเคงั้นมึงสัญญาเองใช่ไหมว่ามึงจะไม่รังคาญกู
ก็ไม่รังควานมึง
โอเคงั้นกูจะให้โอกาสมึงเหมือนที่มึงให้โอกาส มึงกระโดดน้ำลงไป แล้วกูจะยิงมึงลงไปถ้ามึงรอด มึงก็รอด ลงไป
กูต้องโดดน้ำใช่ไหม
โดดไป โอกาสเดียวในชีวิต
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
จบ ลาก่อนคูเปอร์ เฮ้ย ก็แค่นั้นแหละ กูบอกแล้วนะมึงว่ายน้ำหนี ถ้ามึงหนีกระสุนกูได้มึงก็รอด แต่พอดีว่ามึงไม่รอดว่ะ
ครับ
โอเคเขาได้ใช้กรรมของเขาละ ไอ้พอ
ว่ายน้ำเหรอ
ใช่ครับว่ายน้ำไปแล้วไปนู่นตอนนี้น่าจะกำลังคุยกับนีโม่อยู่ เมื่อกี้มึงมาวางระเบิดระเบิดเหลือกี่ลูก
พ่อ
โอเค
แจ็คพอตให้ใครดีเนาะ
ตอนนี้ เก็บลูกนี้ไปก่อน ยังมีอีกหลายคนที่เราต้องเอา กลับไปบ้านชวลิตตอนนี้เลย ไป ผมไปด้วยใช่
พอดีผมออกไปซื้อยาเพิ่มนะครับคุณหนู นายน้อย2 วันแล้วครับคุณหนูยังไม่ฟื้นเลยอะ
ยังไม่ฟื้นอีกเหรอ
อาการยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
ไป แล้วเน่ง
สวัสดีครับพี่
เมียกูอยู่ไหน
อยู่ข้างบนครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากคุณโก๊ตมิวสวัสดี
มิวสวัสดีครับ
สวัสดีบอส
แฮร์รี่สวัสดี
สวัสดีครับพี่
คิริโตะเป็นไรไหม
ผมไม่เป็นไรแล้วครับพี่
ขอบคุณพี่โบยะซะเขาช่วยไว้อะ
ขอบคุณนะครับพี่
ไม่เป็นไรหนู
บอสรีบไปดูเหอะไอ้น่า
โอเครอตรงนี้แหละเดลูก้า ไหวนะ
ไหว
นายน้อยก็คือลิกเตอร์
อ๋อ เป็นไงบ้างวะโก๊ต ราบรื่นไหม
ชาว
ว่าไง
ลูก ไม่ฟื้นเลย
รู้แล้วใช่ไหมว่าชาวจะรอด เฮ้ย ไอ้น่าตามหมอตามหมอดิตามหมอ เตอร์
หมอ
เตอร์ทำใจดีลูกเตอร์
หมออยู่ไหนอะ
เตอร์พ่อมาแล้วเตอร์ครับ เตอร์
หมอ
เฮ้ยหมออยู่ไหน
หมอ
เฮ้ยลูก เกิดอะไรขึ้นอะ
หมออยู่ไหนอะ
แฮร์รี่
หมออยู่ไหนแฮร์รี่
แฮร์รี่
มาดูลูกค่ะ
แฮร์รี่มึงได้ยินไหมเนี่ยแฮร์รี่
แฮร์รี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้แฮร์รี่
ไปดู
ครับพี่
แฮร์รี่
ไปดูลูกกู
ไปดูไอ้เตอร์
ตั้งสติไอ้เวน
แม่งเอ้ย
มาทางนี้
มันเป็นเหี้ยอะไรไม่มีสติเนี่ย เข้าไป
เตอร์ทำใจดีๆไว้
น้องเตอร์
เตอร์ไม่เป็นไรลูก เตอร์ ไอ้น่าใจเย็น ไอ้น่าหลบมาหลบมาให้หมอดูหลบมา
ก่อน
แฮร์รี่
โอเคสัญญาณชีพจรกลับมาแล้ว
อาเทนา ชาวขอโทษ
ลูกอะ
หมอครับสารต่อทีฮะ
ได้ครับได้ครับ
หมอตองเจผมฝากหน่อยครับ
ได้ครับผม
เมื่อกี้มันสัญญาณหัวใจมันเนี่ยออกมาก่อนออกมาก่อนไอ้น่าอย่าขวางหมอ
ออกมา
อ๋อผมรู้แล้วทำไม
ไม่เป็นไรให้หมอดู
ไม่เป็นไรจริงเหรอชาว
มู่หลานจะได้รับกรรมที่มันทำกับลูกกูเอาไว้ อาเทน่า หลังจากนี้ไปชวลิตจะไม่พูดประโยคเดิมละ ชวลิต จะฆ่ามู่หลาน ชวลิตจะไม่พูดคำเดิมนะที่ว่าเดี๋ยวเขาก็หายเดี๋ยวเขาเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น ไม่ต้องพูดละ มู่หลานต้องตายด้วยมือของชวลิต ชวลิตจะยิงหัวมันเอง กับมือ
มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละชาว
เตรียมตัว ถ้าเกิดลูก
ถ้ามันทำลูกเราขนาดนี้แล้วเจ้ายังปล่อยอ่ะ ข้าก็หมดคำจะพูดเหมือนกัน
คุณชวลิตอยู่ไหนครับ
ชอบหมอเรียก
ถ้าเกิดลูกไม่ฟื้น เราจะต้องเคลื่อนลูกไปให้ปิ่นเงิน
เขาจะช่วยเราได้จริงๆหรอชาว
ตอนนี้อาการของ คุณเตอร์นะครับที่หัวใจเต้นแรงคือมันมีผลข้างเคียงจากยานะครับผม
เป็นไงบ้าง
เท่าที่หมอวินิจฉัยได้นะครับมันมีผลข้างเคียงจากยาครับ
แล้วยังไงอ่ะ
คือต้องดูอาการได้อย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วลูกข้าจะปลอดภัยไหมอะหมอ
ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดยังให้คำตอบไม่ได้ครับตอนนี้ยัง50-50อยู่นะครับ
50-50ถ้าลูกผมเป็นอะไร ผมเอาเรื่องทุกคน อย่าไปไหนเลยผมฝากลูกผมไว้ที่นี่แฮร์รี่
ครับพี่
ถ้ามึงยังเหม่อแบบเมื่อกี้อีกกูเอามึงนะ
ขอโทษครับ
เตอร์ เดี๋ยวพ่อจะแก้แค้น คืนให้เอง โอเคนะอาทิน่า
ชาว
ว่าไง
มือข้างไหนที่มันแทงลูก
ข้างขวา
เอากลับมาให้ข้าด้วย
เดี๋ยวตัดมือให้เอง หมอผมฝากด้วยนะ
ได้ครับ
แม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรหมอ ข้าจะอยู่เฝ้าลูกข้างๆเนี่ยแหละ
โอเค ทุกคน
ได้ครับ
มารวมที่ชวลิต วันนี้มีสองอย่างที่เราต้องทำกูไม่จะพูดเยอะนะ
ถ้ามี ไม่มีอะไรก็เรียกหมอได้นะครับ
อย่างที่หนึ่ง เราจะจัดการแก๊งเสือ โดยเฉพาะไอ้พีเค อย่างที่สองมู่หลานต้องตายอะเหลวมึงมองหน้ากู กูบอกว่ามู่หลานต้องตายมึงเข้าใจไหม
จะทำอะไรก็ทำ
ยังจะเข้าข้างน้องตัวเองอีกไหมล่ะ
ไม่มีอะไรจะพูด
มันแทงมึงเกือบตายอ่ะ
แล้วลือคิดว่าอัวเข้าข้างเหรออัวเลยเจอยอมให้ลือทำอ่ะ ฮะ นอกจากกระโหลกเงินแล้ว ถ้ามูหลานตายไปอีก
โอเค งั้นกระโหลกเงินทุกคน เตรียมรวมพล เราจะไปที่บ้านเสือจักร ยังไงก็ได้พร้อมปะทะเตรียมตัวให้เต็มที่ โอเคนะ
โอเค
ครับคุณหนู
ส่วนทีมซิ่งเมื่อกี้ ตามมา
ครับ
ทีมรถออกมา เจอกันคุณโก๊ต
อ่ะ
หาพิกัดไอ้พีเคว่าตอนนี้มันอยู่ไหน ไปเยี่ยมมันซะหน่อยดิ
ดูท่ามันคงสบายใจน่าดูเลยนะ มันจัดปาร์ตี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันใช่ไหม
ใช่
โอเค ไปดู ทิศทางการยิงเราก่อนไอ้โพระเบิดเหรียญลูกหนึ่งใช่ไหม โอเคไป เฮ้ย ไหวนะ บอกทุกคนที่ไม่ใช่ทีมรถกลับไปก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนปั๊มนี้ใช่ไหมคุณโก๊ต
ใช่
กำไรทางสัญญามีเอี่ยวกับมู่หลานไหมผมไม่แน่ใจครับ ผมขอเล็งก่อนแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาระวังระวังโอ้โห ทักทายทุกคนครับ ไม่ช็อตเหรอรอแป๊บนึงหนึ่งแก้อยู่ เฮ้ยมีใครอยู่หลังผมไหม
ผมไง
ไอพออยู่ไหม
อยู่
ชักเอ็ก
เออ
มันกำลังปาร์ตี้ว่ะหลังจากที่ลูกผมเกือบตาย มันปาร์ตี้อยู่ มีวิธีอะไรไหมที่จะทำให้ระเบิดลูกหนึ่งคุ้มค่าที่สุดอะ
ระเบิดปั๊มแม่งอยู่วะ
พอ ระเบิดปั๊มแม่งเลย ลงไปเลย
ปังสุดท้ายเอาให้มันแดกกันหน่อย
เอารถตู้คันเมื่อกี้แหละเอาไปละลายทิ้ง หลังจากระเบิดปุ๊บ รอดู ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไป สวัสดีครับ ไอโพไปยังน่ะ
ไปแล้วลงไปแล้ว
ไอพีเค เต้นอยู่ตรงกลางเลย ส่วนคนอื่นกำลังสนุกสนานในการดื่มเบียร์ในปั๊มน้ำมันไอโพไปแล้ว รู้สึกว่าปั๊มนี้เป็นสัมปทานของเสือจักรด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด พอติดได้ทั่วชะเอ็กบอกมาติดได้ทั่ว อ๋อเหลือก้อนเดียว อ้าวยังเหลืออยู่
แถมนี่หว่า
แม่งซุกไว้ด้วยวะ
มีสต็อกไอ้พ่อ ระเบิดเลย โอ้
บุ้ม
โอ้โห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  ไป
ดอกไม้ไฟสวยดีนะ
กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง คุณโก๊ต ส่งผม ซ้ายมือข้างหน้าหน่อย บอกพวกเราทุกคนไปบ้านเสือจักร
โอเคกูบอกให้
ซ้ายมือข้างหน้า
ผมจอดรถไว้ตรง รอทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย จอดหน้า โอเคตรงนี้แหละ เจอบ้านเสือจักรเลย
เฮ้ยมีคนมายิงมีคนมายิงให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเร็วขอรับเร็ว
เอาเหรอ เพื่อน เอาเหรอเพื่อนเอาเหรอเพื่อน ไปไหน ไปไหน ไป สัตว์ทำลูกหัว ไม่ติดว่ายางกูแตกนะมึง โดนยิงสวนเหมือนกันนะเนี่ย มึงเกี่ยวเปล่า เฮ้ย มึงเกี่ยวเปล่า วิ่งออกมาเจอกูไอ้สัตว์
สัตว์
ไปไหน
มาดิสัตว์
มา
มึงมา
มึงออกมาดีกว่าไอ้สัตว์
มึงนี่ลูกหมาชิบหาย ไอ้ลูกหมาเอ้ย
พีเค ไปไหนเพื่อน ถ้ารอดจะตามมานะพี่เค คุยกันแล้วว่าให้หนี ยังไม่จบ
กิมรอแป๊บเดียว
มาแล้ว เชียร์แม่งตาม เอาหนึ่งผมหิวก่อน เลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด แป๊บนึง เฉย เกือบไม่รอด ไม่รู้มันตายหรือเปล่านะเพราะไอพีเคมันมีเกาะ เกาะผมก็แตกนะตอนเนี้ย โอ้ ภาพอย่างชัดขอบคุณครับ ไม่ตายเหรอ เดี๋ยวก่อน ผมว่าเราไปบุกเสือจักรดีกว่า ไปคุยกับเสือจักรให้มันจบไป <coughs> แล้วก็เคลียร์ไป ไม่รู้ตายป่ะนะ